สวัสดีครับ วันนี้เราแบบคุยง่ายๆตามภาษาพี่น้องนะครับ เน หล่มสักนะครับ มาพบกับรายการอาชีพที่มีอยู่จริง ผมมีข้อสงสัยอยู่ว่าผมมาตั้งหน้าตั้งตาเนี่ยเข้าวงการพระเนี่ยแล้วมานั่งขายพระนั่งอะไรอย่างเงี้ย ประมาณ 5-6 ปีแล้ว แล้วก็ผมเจอพี่คนหนึ่งครับ เจอทุกงาน ขยันขยันมาก ทั้งเดินซื้อพระเอง ทั้งขายหนังสือ ทั้งขายน้ำปั่น ขายน้ำเปล่าด้วย แกขยันมาก แล้วก็เป็นพี่ที่น่ารัก เดี๋ยววันนี้เราเข้าไปคุยกัน ว่าชีวิตเขาเนี่ย กว่าจะมาอยู่จุดเนี้ยผ่านอะไรมาบ้าง แล้วมาเข้าสู่วงการพระเนี่ยยังไงนะครับ ฝากติดตามนะครับ มา เดี๋ยวเราไปคุยกับแก คุณพี่สวัสดีครับ
ดีครับ
ขออนุญาตนะพี่ โอ้โห มาทุกงานเจอทุกงานนี่ครับ อันนี้พี่สมชายเชียงคำนะครับ ดูร้านใหญ่โตใหญ่โตสุดแล้วในวงการพระ <laughs> อ่ะขออนุญาตนี่ติดให้หน่อยติดให้หน่อยติดให้หน่อยขออนุญาตนั่งคุยนะพี่ เพราะว่าคุยกันตามภาษาพี่น้อง
ได้ครับ ได้เชิญเชิญเชิญ
ครับผม นะขออนุญาตนะครับ
เชิญครับเชิญเชิญเลยด้านในเลย
ครับ วันนี้นะครับ ผมมานั่งคุยกับพี่ชายที่น่ารักผมหนึ่งคนนะครับ แกชื่อเรียกง่าย ผมเรียกแกพี่สมชายพี่สมชาย แล้วก็แกเป็นคนที่ดูแลน้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็โอบอ้อมอารี เป็นคนจิตใจดี แล้วก็ร้านแกเนี่ยขายทุกอย่างเลย น้ำน้ำปั่น หนังสือ จัดโต๊ะแดงแผงจรยุทธเดินซื้อพระขายพระนะครับ โอ้โห สุดยอดจริง อันนี้ไอดอลผมอีกหนึ่งคนนะครับ พบกับพี่สมชายเชียงคำครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม อยากให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อ ผมก็ร้านหนังสือฮะเล็กๆเผื่อผ่านไปผ่านมาอยากได้หนังสือดีๆความรู้หรืออยากได้พวกพระเครื่องยังไงก็แจ้งได้ติดต่อได้เจอหน้าทักทายได้ครับ ยินดีครับ
<laughs> อย่างนี้นะครับพี่ FC ทุกท่านครับ ผมมองว่า หนังสือเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญ มันเหมือนเป็นครูของเราอีกหนึ่งอย่างนะครับ ในการเลือกสาพระเช่าพระแล้วก็การสะสมพระหนังสือเนี่ยเป็นแนวทางที่ถูกต้องนะครับ ผมฝากประชาสัมพันธ์นะครับ คนที่เริ่มเล่นพระนะครับ แม้กระทั่งถ้าคุณไม่เชื่อผมนะ คุณไปถามพวกเซียนพระเบอร์ดัง ๆ หรือว่าเซียนพระที่คุณรู้จักก็ได้ครับ ว่าเขาดูหนังสือหรือเปล่า ผมการันตีเลยครับ ทุกคนอ่านหนังสือครับ ถ้าคุณไม่อ่านหนังสือเนี่ย ผมมองว่าคุณก็ใช้เวลานาน แต่ถ้าคุณอ่านหนังสือด้วย แล้วก็ศึกษาด้วยกับองค์พระด้วยเนี่ย ผมว่าเป็นทางลัดอีกอย่างหนึ่งเป็นทางลัดที่ดีมากเลย
ใช่
แล้วก็ตรงประเด็นนะพี่เนาะ
ใช่หนังสือเป็นครูบาอาจารย์นะหนังสือไม่หลอกเรา
ครับ หนั งสือไม่หลอกเรา
ใช่ครับความรู้ติดตัวจนวันตาย
ความรู้ติดตัว
หากินจนได้ครับ
หากินจนได้
หากินได้เพราะความรู้
อ๋อโอเค
ครับ
นี่อยากถามพี่อย่างนี้ครับ พี่สมชายเดิมทีเนี่ยก่อนจะมาวงการพระนี่อยู่อาชีพอะไร
เมื่อก่อนขายมือถือขายมือถือขายอุปกรณ์ทำ accessory
อ๋อ
ไปไปมาๆก็ไอ้ความที่ชอบพระก็ไปเช่า พอเช่าเสร็จปุ๊บก็ถูกเขาหลอก
เช่าพระองค์แรกถูกเขาหลอก
ใช่ ถูกเขาหลอกหลอกเสร็จปุ๊บอยากได้อะไรพวกก็หามาให้ตลอด
อ๋ออ๋อ
จนเรามีความรู้สึกว่าทำไมเราถึงดูเองไม่เป็น
ครับ
เราก็เลยต้องมาถึงหาหนังสือ หาวิชาหาความรู้
อ๋อ
เพราะความที่ว่าถูกหลอกมา เพราะเราไม่มีความรู้ก็ต้องมาศึกษามาหาความรู้จากหนังสือ
อืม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 
ก็เลยเริ่มเก็บสะสม เริ่มสะสมพระ สะสมหนังสือ พระบูชา เครื่องราง แล้วมันก็ทำให้เรามีความรู้จนมาถึงทุกวันนี้
อืม อืม
ครับถึงบอกว่าหนังสือเนี่ยไม่หลอกเราฮะ
อืม อืมหนังสือไม่หลอกเราเข้ามาในวงการพระครั้งแรกมาขายหนังสือเลยเหรอครับ
ขายพระก่อนฮะเริ่มจากการเดินซื้อพระก่อน ตอนนั้นยังไม่ได้ขายเดินซื้อสะสม
อ๋อ อาๆ พอจะจำปีได้ไหมพี่ปีนั้นปีนั้น
น่าจะประมาณสักปี 4-5 ปีที่แล้วแหละ
4-5 ปีที่แล้ว
ใช่
อาครับ
4-5 ปีที่แล้วฮะเริ่มเข้าวงการมา
ครับ
แล้วก็เริ่มขยับขยายหาความรู้เพิ่มเติมมาฮะเริ่มศึกษาอย่างจริงจัง
ครับ อืม
ก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆฮะไม่เก่งมากแต่พอเอาตัวรอด
อืม อ๋อไม่เก่งมากตลอด
พอเอาตัวรอดได้ครับ <chuckles>
<laughs> แล้วทุกวันนี้ก็เช่าพระ
ใช่ครับ
ขายพระ
สายพระสะสมด้วยหนังสือด้วย
ขายหนังสือ ขายหนังสือขายน้ำ
จัด organize ด้วยฮะเป็น organize จัดเกี่ยวกับพวก โต๊ะงานประกวดขายโต๊ะงานประกวด
อืม
แล้วก็ทำเกี่ยวกับพวกแผงจรยุทธ์แล้วก็พวกร้านค้าในงานประกวดฮะ
อธิบายเรื่องแผนจรยุทธ์หน่อยครับบางที FC เขาฟังดูเหมือนไม่เข้าใจอะมันเหมือนเป็นศัพท์วงในมันคืออะไรครับ
แผงจรยุทธ์ก็คือแผงที่เรามานั่งงานในงานประกวดพระจะมีเป็นโต๊ะพระ ซึ่งเราเอามาแรก ๆ เลยเนี่ยเราเอามาโชว์ จากนั้นมาก็เริ่มมีการแลกเปลี่ยน จากแลกเปลี่ยนก็เริ่มมีการซื้อขาย
อืม
มันก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนกลายมาเป็นโต๊ะแดงแผงจรยุทธ์
ก็คือมีโต๊ะ
เพื่อเป็นสีสันในงานประกวดพระ
อาครับ งานประกวดพระก็จะมีเหมือนเอาพระมาแบ่งปันกันมาขายกันนั่นแหละครับมาให้เช่ามาให้บูชาอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วลูกพี่มาขายหนังสือได้ไงครับ
ก็จากการที่เราสะสมฮะสะสมหนังสือซื้อเข้ามาเรื่อยๆ
อ๋อ
ได้อ่านได้ศึกษา พอมันเริ่มเยอะ เยอะปุ๊บมาเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราซื้อมาแค่เนี้ยแล้วเก็บสะสมอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้หมุนเวียนไม่ได้ผ่านเปลี่ยนเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความรู้
อืมๆๆๆๆ
ซึ่งมันไม่จบ เราก็ต้องขายออกไปเพื่อซื้อเล่มอื่น เพื่อพัฒนาไปเรื่อยๆ
อันนี้สำคัญนะครับ FC ความรู้วงการพระไม่มีคำว่าจบนะครับจบแล้วพอแล้วไม่ศึกษาต่อแล้วไม่ใช่พอพระเครื่องเนี่ยเราศึกษา 40-50 ปีผมว่ามันเป็นอะไรที่มันต่อยอดพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
ใช่ มันพัฒนาไปเรื่อยๆ ใช่ ถ้าอยากเก่งอย่าหยุดพัฒนาตัวเองฮะ แล้วก็พยายามศึกษาไปเรื่อยๆ
อืม
เป็นแบบน้ำที่ไม่เต็มแก้ว
เป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้ว
เราจะมีความรู้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
อืมๆๆนี่เป็นทริกอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่าเป็นคนน้ำเต็มแก้วแล้วก็
ครับ
เราเป็นผู้ฟังที่ดีมีประโยชน์
ใช่ครับ
เป็นผู้ฟังที่ดีมีประโยชน์แล้วขายหนังสือทุกวันนี้เป็นไงบ้างอะครับพี่อยากเล่าให้ FC เขาฟังหน่อย
ช่วงนี้หนังสือก็ผมว่าเริ่มเงียบเหงาลงนะฮะตั้งแต่มีโซเชียลเข้ามา
อืม
แต่ความรู้ในหนังสือเนี่ยรูปภาพการจัดทำเนี่ยผมว่ามันยังมีมาตรฐานมากกว่าที่เราไปเปิดดูในโซเชียล
อืม
เพราะมันสามารถการันตีได้ว่ารูปนี้แท้พระแท้ซึ่งทำให้เราสะสมได้ถูกทาง
อืม อืมอืมอืม
ไม่เหมือนกับว่าดูโซเชียลเสร็จปุ๊บแท้เก๊เนี่ยเราไม่สามารถการันตีได้เลย
อืม
มันจะทำให้เราเนี่ยมาไม่ถูกทาง และการศึกษาของเรามันก็จะสเปะสปะผมมองว่าหนังสือยังไงตำราหรือวิชาเนี่ยก็ยังมีคุณค่า
อืม อืมอืม ก็ยังมีคุณค่า
ใช่ครับ
นะครับหนังสือมีมาตรฐานอยู่
มีมาตรฐานอยู่ ครับ
นะครับแล้วผมอยากทราบอย่างเงี้ยพี่ไปเลิกกับเลิกขายมือถือแล้วมาเข้าวงการพระเลยเนี่ยตัดสินใจทำเนี่ยใช้เหตุผลอะไรตอนนั้นนะครับ
การทำธุรกิจหลายๆธุรกิจอ่ะมันทำให้เราต้องใช้พนักงานเยอะใช้คนเยอะ
อื
ซึ่งค่าใช้จ่ายตรงนั้นน่ะมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ไม่มีวันจบ
มอืม อืมอืมอืม
แต่ถ้าเราเล่นพระเราซื้อพระเราใช้แค่ตัวเราคนเดียว
ใช้ความรู้ความสามารถเราคนเดียว
ใช้ความรู้ความสามารถพัฒนาความรู้ความสามารถ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะลดต้นทุนในเรื่องจ้างพนักงานค่าเช่าหน้าร้านมันก็เลยกลายเป็นพัฒนาว่า ทำอะไรก็ได้ที่เราทำของเราเองได้โดยที่ไม่ต้องไปหวังพึ่งจมูกคนอื่น
อ๋อ อืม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 
ก็ถึงได้กลับเข้ามาอยู่ในวงการนี้
อ๋อครับ
ครับ
มีความสุขไหมครับพี่
ผมว่าสนุกนะแล้วก็มีเพื่อนๆมีน้องๆน่ารักแบบนี้ฮะ ก็เลยมีความสุข
แล้วไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องจองโต๊ะให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยพี่ตอนนั้นพี่เข้ามาได้ไง
ก็จะเป็นระบบ ใช่ก็จะเป็นระบบ organize อะฮะก็เหมือนกับเราเป็นคนจัดยอดตัดโต๊ะเข้ามาแล้วก็จะมีค่าบริการ20
ครับ อืม
บาท
อืมอืมอืม
ในการที่จะดูแลเรื่องเก้าอี้เรื่องโต๊ะลูกค้าอยากนั่งแบบสบาย
อืม
วันนี้มีลูกมาด้วยนะอยากนั่งพื้นที่ที่ว่ากว้างขวางหน่อย
อืม
สามารถโทรแจ้งเราได้นี่คือการบริการฮะ
อืมอืมอืม
เป็นก็ ค่าบริการเสริมซึ่งอย่างสมมติโต๊ะ300เราอาจจะบวกเป็น320แต่เวลาโต๊ะไม่พอเก้าอี้ไม่ได้หรือว่าสถานการณ์ร้อนมั่งเย็นมั่งเราก็จะได้ดูแลตรงนี้ให้ครับ
อ๋อ อืมอืมอืมลูกพี่ถามหน่อย ระหว่างขายหนังสือกับขายพระเนี่ยไหนมันดีกว่ากัน
มันก็มีข้อดีข้อเสียนะ
อ่า
หนังสือ มันให้ความรู้ เราสามารถกระจายความรู้แต่พระ เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าจากหนังสือที่เราอ่านวิชาความรู้ที่เราได้จากหนังสือเรามาพัฒนา สู่สนามที่จะซื้อพระ
อืมอืมอืม
แท้ๆ พระดีๆเนี่ยมันก็จะเป็นบันไดฮะ
อ๋อครับครับ
ขยับขยับขึ้นมา มันเป็นองค์ของประกอบคู่กัน
อืม
หนังสือคือความรู้บททดสอบการทำข้อสอบของเราก็คือการได้เดินซื้อ แล้วก็ได้ขายให้กับลูกค้าซึ่งทำให้เขาเกิดความเชื่อมั่นว่าเนี่ยพระแท้เหมือนกับภาษิตที่ว่าเงินแท้พระต้องแท้
อ๋อเงินแท้พระแท้ ลูกพี่ ขายหนังสือ ขายพระ จัดโต๊ะแดงแผงจรยุทธขายน้ำอีก
ทำร้านค้า
แล้วพี่ทำอะไรอีก
ก็เป็นกรรมการตัดสินฮะ ของสมาคมพระเครื่องพระบูชาไทยใช่ครับ
อ๋อของสมาคม อืมอืมอืม
ของพระกุเนื้อดินทั่วไป
พระ
เราก็จะเป็นกรรมการช่วยของสมาคม
อ๋อครับครับ
แล้วก็ช่วยงานของสมาคมครับ
เป็นทั้งกรรมการตัดสินพระกุเนื้อดินทั่วไป
ใช่ครับ
นะครับพรุ่งนี้ก็ตัดสิน
พรุ่งนี้ก็ตัดสินฮะ
โอ้สุดยอดเป็น
พรุ่งนี้ก็มีงาน
นี่แหละครับไอดอลตัวจริงผมเลย
ก็มาทำงาน
ทำหลายอย่างมากคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้หลายอย่างนะครับแล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยไม่ใช่ไม่ดีนะ
ครับ
ทำออกมาได้ดีด้วยพี่ดูแลโต๊ะแดงกี่ร้อยตัว
ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ300 ถึง 500 ตัวครับ
โอ้โหดูแลคน500คนนะครับต่องาน
ครับ
แต่เพื่อนๆลองคิดดูว่าถ้าพี่แกไม่มีความรู้ความสามารถเนี่ยไม่สามารถจัดการได้นะ คน500คนต่องานนี่เป็นเรื่องอะไรที่ปวดหัวพอสมควรนะสุดยอดสุดยอดนะพี่ชายผมเก่งพี่น้อง FC ครับ ผมก็พยายามจะสื่อในมุมมองให้ครบทุกมิตินะครับของวงการพระนะฮะ การจัดประกวด งานพระเครื่องเนี่ยหนึ่งงานเนี่ยองค์ประกอบมันมีหลายส่วนไม่ใช่มีแค่เรื่องของการประกวดอย่างเดียวไม่ใช่มีเรื่องของการขายพระอย่างเดียวมันมีมุมมองที่น่ารักมันมีมุมมองที่เขาเรียกว่าอะไรแหละ เหมือนแกงอ่ะมันต้องมีรสชาติอะไรที่มันกลมกล่อมนะครับมันมีองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่าง
ใช่ ใช่ครับ
ร้านพี่สมชายเชียงคำครับคือ1จิ๊กซอว์องค์ประกอบนะครับที่ทำให้งานประกวดสมบูรณ์ได้นะครับสุดท้ายนี้ผมอยากให้ลูกพี่ฝาก FC ผมหน่อยว่าช่องทางการติดต่อพี่ยังไงเชิญครับ
ก็ติดต่อทางด้าน Facebook นะฮะอาจจะมีแฟนเพจหรือว่าอาจจะเป็น TikTok หรือ YouTube ยังไงก็ฝากด้วยนะครับติดต่อได้นะฮะแล้วก็เบอร์โทรเบอร์ไลน์หรือถ้าสนใจจะเข้ามาเริ่มต้นในงานประกวดพระ
อ่า อืม
ก็โทรติดต่อได้ฮะเบอร์โทรตามเบอร์โทรเลยครับ
อ๋อโอเค
ขอบคุณครับ
ครับ ฝากติดตามนะครับเนลมศักดิ์คนจริงพระแท้ช่องรายการใน YouTube นะครับอาชีพที่มีอยู่จริงวันนี้ผมต้องขอบคุณ พี่ชายที่น่ารักผมนะครับพี่สมชายเชียงคำขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ